เอารูล่างเนี่ยขานเข้าก่อนกับแป๊บตัวนี้ เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้แป๊บตัวล่างมันจะมี น็อตเบอร์สิบสี่นะ ขานเข้าตัวนี้ก่อนนะครับ เอาแค่แน่นนะครับ ต่อไป ผมจะไล่น้ำมันนะครับ ก็คือเราจะไล่น้ำมันจากปั้มติ๊กนะครับ ปั้มติ๊กมาที่ กรองน้ำมันเครื่องมาที่รางหัวฉีดนะครับ ให้ไล่ยังไง แบบไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ บิด on ปุ๊บ แบบนี้นะครับ ไฟหน้าปัดก็จะขึ้นปกติอย่างนี้นะครับ แล้วให้เราไปที่หน้าเครื่อง เอางัดฝาขึ้นมาปุ๊บ หงายขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ เห็นขั้วทางขวาสุดไหมครับ อันนี้ อันนี้บวก B ใช่ไหมครับแล้วตัวนี้เป็น P F A F P ใช่ไหมครับ F P ก็คือขั้วขั้ว ขั้วสุดตัวนี้ นะครับ บนสุดกับล่างสุดตัวนี้ครับ แล้วให้ดูที่กรองน้ำมันเครื่องนะครับ การเปิดปั้มติ๊กโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ แต่เราให้ต้องบิด มีกุญแจไปที่ on ก่อนนะครับ อันนี้ B บวก B บวกก็คือ B ก็คือแบตนะครับ ไฟแบตตรงมาตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็น F P นะครับ ก็คือ สัญญาณของไฟปั้มติ๊กนะครับ จิ้ม อ่า น้ำมันออกมาแล้ว แป๊บนึงนะครับ ตัวเนี้ยสายเนี่ย สายไฟนะครับ ห้ามไปโดนตัวถังรถนะครับ อ่าเห็นไหม จิ้ม มา มาแล้ว ทีนี้ผมจะไล่น้ำมันนะครับ หรือถ้ารถเรามีปัญหาอะไร อยากจะรู้ว่าปั้มติ๊กเราอ่ะ เสียหรือไม่เสียหรือใช้ได้ไม่ได้ ให้มาที่ตัวนี้ครับ ให้อยู่ B บวก B กับ P F F P นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ข้ามระหว่างห้ามจิ้มตัวกลางนะครับ จิ้มบนสุดกับล่างสุด มันก็จะเป็นการเช็คปั้มติ๊กนะครับ ก็คือไล่ระบบน้ำมันมาด้วย เผื่อรถมีปัญหาอะไรเราก็จะได้เช็คปั้มติ๊กตรงนี้ได้ ว่าปั้มติ๊กใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ นะครับ เอาแหวนออกตัวหนึ่งหรืออีกตัวหนึ่งคือ เอาไว้ปิดหัวน็อตนี้ครับ สอดเข้าอย่างนี้ อีกตัวหนึ่งก็เอาไว้ข้างล่างอย่างนี้ครับ แหวนตัวนี้เป็นแหวนเหมือนโปเกนนะครับ กันน้ำมันออก แล้วก็เอา เอาคอของแป๊บตัวนี้เอาเข้ากับร่อง ร่องน้ำมันตัวนี้นะครับ ระวังแหวนหลุดหายนะครับ ครับ เป็นอันเสร็จครับวันนี้ใส่กรองน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อย ก็เหลือแต่ประกอบ ถังชาโคกลับคืนนะครับ